นี่นะครับวิธีตกปลาบึก ที่ Cha am Fishing Park นะครับ ก็ใช้ขนมปังของที่บ่อเขานะครับ แล้วก็ใช้หัวเชื้อ หัวเชื้อ เนี่ย ที่บ่อเงาน้ำนะครับ ผสมกันให้มันแบบ
อ่ะนั่งพ่อไปช่วยกัน
พอปั้นได้นะครับ แค่นี้ครับแบบเดี๋ยวผมปั้นให้ดู
พ่อช่วยเป็น เดี๋ยวต้องมีเคล็ดลับนิดหน่อยนะครับ
ก็ ปั้นก้อนพอประมาณไม่ใหญ่มากนะครับ
ที่ก้อนเท่าไหร่อ่ะ
ก้อนประมาณเท่านี้ครับ
โอเค
ก็น่าจะตกปลาบึกได้นะครับ ก็เอาเนื้อขนมปังนะครับ กดๆให้มันแบนๆแล้วก็
เรียกอะไรครับมันมีหนูวิ่งผ่านแถวนี้เหรอครับ
ดีๆ จะลง YouTube
ที่มันเหมือนมีหนูวิ่งผ่านยังไงก็ไม่รู้นะครับ
นี่นะครับ
แล้วเราก็แถมนิดนึง
แบบนี้นะครับ
ชโลมนิดนึงนะครับ ชโลมนิดนิดนึงครับนิดนึง
หนึ่ง
เอาหัวเชื้อนะคะไปแปะที่ป้ายของขนมปังแล้วก็เอาไปใส่ให้มันมีกลิ่นเพิ่มนะคะ
ไม่ต้องจับแล้วครับไปเลยครับ
นี่ครับกัน
มาไปเลย
ถ้าได้ปลาบึกเดี๋ยวจะลงอีกนะครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งได้ไปตัว
อ่าคุณตามไปถ่ายเลยคุณอ่ะห้ามพูดคำหยาบนะครับเดี๋ยวโดนเซ็นเซอร์
เราก็ตีไปนะครับ ตีไปตรงกลาง
จะเห็นไฟนะคะ จะได้เห็นกัน
ทำไมมันอยู่แค่นั้นล่ะครับ
เชื่อนะครับ อย่าเพิ่งกดปิดนะ เดี๋ยวปลากิน ได้ไหมเขากินแล้วนะครับ กินแล้ว
โยนปุ๊บกินปั๊บเลย
นี่นะครับ
เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยผม
นะคะ
แต่นี่จะเป็นปลาสวายนะครับถ้าว่า
ไม่อยากจะ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับเนี่ย
ตัวเล็กครับตัว
กินอีกแล้ว
ปลาสวายตัวเล็กนะครับ ตัวเนี้ย ไม่ใหญ่มาก ตัวพอประมาณ ตัวประมาณเท่าแขนนะครับไม่ใหญ่มากประมาณ กิโลสองกิโลเนี่ยครับนี่ แต่นี่เป็นปลาสวายนะครับ ถ้าทำแบบนี้ไปเรื่อยเดี๋ยวก็จะได้ปลา นี่ครับปลาสวายไซส์เล็ก
พอพอ
ตัวไซส์เท่าแขนนะครับ ไม่ใหญ่มาก
ฮะ เอาเลยเอาเลย
สวิง อ้วน
เอาเดี๋ยวหยิบที่ช้อนก่อนทำทำไปก่อน
อ่าแล้วเขาก็กำลังไปหยิบที่ช้อนค่ะ ก็จะได้อะไรเดี๋ยวจะมาโชว์ในกล้องกันเลย อาจจะยังไม่เห็นนะคะ
ตัว
มันดึกแล้วนะคะ
นี่ครับ ก็ไซส์ก็พอประมาณ
ก็ตัวก็
แต่ถ้าทำไป
เท่า
เดี๋ยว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 
ยาวกว่าแขนนิดหน่อยนะคะ
ตัวเครื่องเครื่องนะครับเขาเรียกตัวเครื่องเครื่อง เอ้า
ไม่ใหญ่มากนะครับ ตัวพอประมาณ
โอ้
หยุดหยุดหยุด
นี่ครับวิธีตกปลาบึกปลาสวายแล้วก็ปลาบึก ตัวนี้ไม่มีนี่ด้วย แขนตรงแขน
เฮ้ยพี่ว่าครีมมาหน่อยดิ
ตัวนี้พิการนะคะ
เอาครีมมาหน่อยดิ
พ่อพ่อพ่อวัดให้ดูหน่อย
พอแล้วพอแล้ว
เอามือวัด
ตัวเล็กอ่ะ
ตัวนี้ตัวเล็กนะครับ ถ้าได้ปลาบึกเดี๋ยวจะลงเป็นตอนที่สอง
พอแล้วพอแล้วนี่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ได้ปะ เบาๆ เดี๋ยวได้แล้วได้แล้ว
บ๊ายบาย
เดี๋ยวได้ปลาบึกแล้วจะโพสต์ลงนะครับ
โอเคค่ะ อันนี้ก็ตอนที่หนึ่งนะ เดี๋ยวจะลงตอนที่สองนะ
ตอนที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมีตอนที่สองแล้วก็ตอนที่สามตอนได้ปลาบึกนะครับ